คนรู้ไหมไอ้พอดีมันหวงของแค่ไหน หวงขนาดเนี้ย ดูมันมาขุดหลุมฝัง นี่ดู อันนี้คือกระดูกหมูที่เราให้มันกินแล้วมันก็ยึกยักยึกยักไม่กินนะ แล้วตอนนี้มันก็หวงไม่อยากให้ไก่กินแล้วมันก็เอามาซ่อน เอาเออ เอาขยับไปปิดด้วย แล้วดูมัน มันไปโน่น มันจะไปดูกระดูกมันต่อ ไหนพอดี เอ้ย มดขึ้นขา พอดีไหนกระดูกเองเหลือเท่าไหร่กันเชียว โดนไก่กินหมดแล้วใช่ไหม ก็ยังเหลือเต็มอยู่นี่ เนี่ย ไม่เห็นกินเลย ยังเหลือเยอะ แม่ด้วยพอดีมันไม่ยอมกิน แต่มันเอากระดูกสองก้อนอ่ะ เออหนึ่งก้อนไปซ่อนตรงนู้น อีกหนึ่งก้อนไปซ่อนข้างบน กินก็ไม่กินแต่หวงจริงๆ ดูไก่มาดูใกล้ๆมันก็ มองเลย จ้องไก่เลย ไม่รู้เวลามันฝังเสร็จแล้วมันยังจำได้อยู่ไหมเนี่ย ว่ามันมีอยู่ตรงนั้นเนี่ย ดู ไก่ก็จ้องจะกินไอ้พอดีก็ หวง ตอนนี้ก็มากินละ ถ้าไก่ไม่ยุ่งนะไอ้พอดีนี่ไม่แลเลย ต้องให้ไก่ยุ่งก่อนมันถึงจะอยากแล สำหรับพอดีแล้วของของมันมันไม่กินได้แต่ห้ามใครมากิน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ไอ้กระดูกสอง ท่อนที่มันซ่อนนะ นี่ท่อนแรกก็คือท่อนนี้ท่อนที่สองแล้ว อันนี้ท่อนที่สองที่พอดีมันเอามาซ่อน อ้าว ทำไมหายล่ะ โดนไก่กินไปแล้วเหรอ อ้าวทุกคน ไม่เห็นแล้วอะ สงสัย ไก่มันรู้ดีกว่าพอดีมั้งเนี่ย ทำไมมันหายไปแล้ววะทุกคน งั้นไปดูอีกท่อนแทนแล้วกัน ท่อนนี้ไม่หายหรอก เพราะว่ามันอยู่ข้างใน นี่ อีกท่อนหนึ่งมันอยู่ในนี้ เมื่อกี้พอเดียวมาซ่อนเราเห็น แล้วก็เอ้า มันเอามาจากไหนวะเนี่ย ท่อนนี้ รับรองได้ว่าไก่ไม่เห็นดูมันดิ เนี่ย มันก็มาขุดซ่อนอย่างเงี้ย ตัวเองไม่กินแต่หวงก็เอามาซ่อน ซ่อนให้มันหน่อยแล้วกัน ไหนๆมันก็ซ่อนนะ ไม่รู้มันจะจำได้ปะ